สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมมื้อนี้นะครับ ทางทีมงานนะครับอิเซกิและแมสซี่เฟอร์กูสันนะครับพัศกรอุดรธานีนะครับ ได้จัดกิจกรรมดีๆนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับมื้อนี้นะครับด้านหลังของผมนะครับอาจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ อุปกรณ์การเกษตรนะครับมีอย่างนี้บ่าวหัวหยองนะครับ ด้านหลังผมนะครับฟังด้านนี้นะครับ จะเป็นรถพรวนดินไม่ว่ามือหนึ่งหรือมือสองนะครับ เหมาะสำหรับล่องอ้อยล่องมันนะครับผมอ่าส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นรถเกี่ยววัชพืชนะครับ เหมาะสำหรับผู้ผู้ที่ว่าเลี้ยงงัวนะครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ เอาตัวนี้ไปใช้งานนะครับ ตอบโจทย์มีเวลาไปเฮ็ดแนวอื่นหลายอย่างหลายแนวต่อไปอีกนะครับ แล้วตัวนี้นะครับจะเป็นรถเกี่ยวเข่ารถสำเร็จนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นรถเกี่ยวข้าวนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านในนะครับจะเป็นรถเกี่ยวข้าวเหมือนกันนะครับเป็นหัวเกี่ยวนะครับ จะเหมาะสำหรับรถไถเดินตามบ้านเรานะครับ แล้วก็จะเป็นด้านในสุดนะครับก็จะเป็น เมตรแปดสิบนะครับ เมตรแปดสิบตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับรถ ไซแท็กเตอร์นะครับผม ส่วนด้านนี้นะครับ จะเป็นรถ เอ ที วี นะครับ เหมาะสำหรับนะครับเกษตรกรขี่ไปให้ไปหน้าพี่น้อง ตัวนี้มันจะมีอุปกรณ์ต่อพ่วงไปพร้อมนะครับมันจะมีถ้าท่านใดอยากเอาอุปกรณ์ต่อพ่วงก็เขามาเลือกมาชมเบิงนะครับผมอ่าส่วนด้านนี้นะครับล็อกด้านนี้นะครับจะเป็นล็อกของอิเซกินะครับผมตัวนี้จะเป็นรถมือสองและมือหนึ่งนะครับอ่าตอนนี้ทางทีมงานของเขานะครับก็ได้จัดเตรียมนะครับเอาไว้ให้เกษตรกรได้เข้ามาเยี่ยมชมในกิจกรรมดีๆของเขากิจกรรมดีๆของเขานะครับจะจัดขึ้นอยู่ทุกวันศุกร์และเสาร์ของทุกของทุกอาทิตย์นะครับผมศุกร์และเสาร์นะครับแล้วมีโปรโมชั่นดีๆนะครับสำหรับ กิจกรรมของเขานะครับ กิจกรรมของเขานะครับจองรถ ในงานนะครับ ถ้าเป็นรถพรวนดินรถ เอ ที วี นะครับจองรถอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทนะครับ ออกอถึงเดือนกันยานะครับผมส่วนถ้าเป็นของอิเซกินะครับจองรถวันนี้นะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับท่านใดสนใจอยากมาเยี่ยมมาชมกับแวะเข้ามากินน้ำกินทาน้ำเบาหัวหยองมาจิบกาแฟก่อนมาฟังเพลงม้วนๆน้ำเบาหัวหยองนะครับผมอ่าท่านใดนะครับไปบ่ฮอดมาบ่ถึงนะครับก็ทักมาหาบ่าวหัวหยองได้นะครับศูนย์ เก้า สาม สาม ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปดนะครับแล้วกิจกรรมดีๆอย่างที่นะครับบ่าวหัวหยองสิฝากไว้เลยว่ามีคูปองส่วนลดของถอกของแถมได้นะครับบ่มาซื้อมาเบิ้งก็ยังดีมากินกาแฟน้ำบ่าวหัวหยองได้นะครับอ่าอย่าลืมทักเข้ามาได้พี่น้องเด้อศูนย์ เก้า สาม สาม ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปดเอาเป็นว่าคลิปนี้บ่าวหัวหยองขอฝากไว้เล็กๆน้อยๆเอาเป็นว่าคลิปนี้บ่าวหัวหยองขอลาก่อนสวัสดีครับ